ถ่ายแบบไม่ต้องเห็นหน้า เนี่ยเป็นจานอย่างน้ำตกกันไปหรอ
ยังงาม ธรรมชาติ ออกออกกันได้เลย
<laughs> ออกแบบว่าเป็นหูน้ำเลย
เออ
เออ ยังฟองน้ำเลยอ่ะ ถ้าบีบออกมาน่ะเหมือนมันบีบมันคับน้ำออกมายังฟองน้ำเลย
อืม
นี่เรามาทำ ลำธารประดิษฐ์เอง อันนี้ปะทองน้ำเนี่ยจากภูเขาเหรอ
ลง อืม
แม่เนาะ
น้ำจากภูเขา
เพราะว่าข้างบนพวกมันก็เป็นดอยหมดเนาะ
เป็นดอย ดูนะทุกคน
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาเอา อันนี้มานั่งตั้งกล้องฮือฮือแม่อู้ เดี๋ยวใส่สุดแมวก่อน
น้ำไหลจากดอย
อืม อืม น้ำไหลแบบ อืม ไหลออกโอ้ยย่ำมันนี่แล้วมันย่วมลงเลย
ลม
เฮ้ยแม่มันอุ้ยเฮ้ยแม่ดู
นะ
แล้วมันจะยุบปะเนี่ยดู แม่มายืนนี่เหรอ
แม่เดินมาแล้วตะกี้
กะ แม่ขยมเหรอขยม
ดึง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 
เหมือนเออเหมือนมันเด้งได้เลยอ่ะ
ดึง เด้งได้เลยนะทำเด้ง
อันนี้แสดงว่าปืนนี่มันเป็นหน้าหมดเลย
น้ำนะเนี่ย
โอ้ย ดู
แล้วก็ซึมไหลเป็นอันนี้
เออจับหมาจับหมามาอาบน้ำไอ้ยอง
จะนี่
ลงมาอาบน้ำสิ
ดูเห็นเป็นรู